กีฬา
ถึงแล้วค่ะ
จ้า
คุยกับตัวเหรอลูก
หนู
อืม ถึงแล้วค่ะ
เอาตีนหุ่นเอาตีนกำตีนแต่กองมาเล่นก็เป็นแล้วเอ้า
เอ้า
บึ๊บ
ปึ๊บปั๊บ <laughs> พี่หนูสิไปยังไง
คือถอดร้านมาย่าย
ไอ้เพื่อนว่าเนาะพี่บ่า กูโทษดูพี่ไต
โทรหาใคร
โทรหาบักตุ๋ย โทรหาสุกะโทรโทรหาสุกะโทรแต่ว่าสุบ่รับ
<laughs>
สุบ่รับก็โทรหาบักตุ๋ย
เอาเอาสิตกได้ลูกนะอย่ามาอย่ามาพี่เร็ว
ตกจังเลย หาแกนอิงติงที่
ยาวก็บอแล้วเดี๋ยวนี้โตยาวก็บอแล้ว
หางคิงเงาเด้อีก
นาริตะ นาริตะ ทางนี้ลูก
ค่ะนี้นี่เวลาตีห้านะคะ หนูถึงแล้วค่ะ
ถ่ายรูปเร็วๆ ทางนี้ลูก
อืม
หมูลงกุดจุด
ยายสองยายนางถาหลาน
มันบ่แข็ง อีหนูเสียจังไหนลูก บ่บ่บ่เห็นแข็งบ่ข้อบ่หันคักหมูกุดจุดอ่ะ
เอาดึงออกก็ละกิบอันนี้ ก็ดึงกิบออกมาติด เอา
อีหลำเลย
อีหล่าเมื่อยบ่ลูก แม่ติดกิบให้นั่นน่ะ หยุมออกเบิดอยู่หัวนั่นเบิ่งดู <laughs> ทรงผมแม่ก็จะที่ตวนเถอะลูก อีหนู
บ่อีละ
แม่ติดกิบให้บักงามหนึ่ง
ยายายามึงให้บ่ บ่มีมือสิได้มาบ่ยามึงหืม หืม
อื
เอา
ม
เอาอยากยืนเอา
ยืนเต้นดองดองแหละแนวเฮ็ดเอาน้ำบ่ได้
ใส่พวกเขาอ่อน มาซิดก่อนอ่ะ <laughs> เสียงอะไรเลย นี่
แม่ปลามัน
ตังแรงตังแรงตังแรง
แม่แม่ปลามันสิซื้ออันกำก๊อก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 สันมาให้ใหม่
คุณเจอห้องไหนวะ
ก็นั่นแหละที่ใส่กุญแจห้องแล้วยังว่าเธอเปิดอยู่ใส่มือ
บุญเสียงยายเปิดให้หนู
ก็นั่นแหละก็สิของยายตัว
แล้วของเธอจะใส่
อีพอแล้วเอาไป
เอาไปให้ยัง
พวงกุญแจนั่น
เอาไปให้ยัง
เอาไปไขหาบัตรประชาชน
ตาไหนเลย
ลูกกระตามึงน่ะ
ตาหน่อยตาไง
ตาใหญ่ตาสูงน่ะ
โอ้ตาบ่มีห่วง
ตาสูงน่ะ
จุดจึงจุดจุดจึงจุดจุดจึงจุดจึงจุดจึงจุดตัวใหญ่แล้วนะหน้าก็ใหญ่
<laughs>
พึ่งวึ่งใหญ่
หน้าทบ
ใจน้อยกะแหลม
หน้าเขาขาดแล้ว
ใจน้อยกะแหลม ย่างเป็นนี่กะแหลมหลุดแล้วนะ
อ้าว พี่มาตาเจ้าก็มาหาบ่ลูก เอ้ยตานั่นนะตาตีบตีบนั่น อันนี้ไม่ได้มัดผมนะคะติดกิ๊บเฉยๆนะคะ ผมบ่ได้มัดเด้อ
เอา โอ้ผม
อ่ะหยิบเอา จับเอา
เอาหุ่มลงมาต่ำเลยนะหนู ผมหน้าผากก็หุ่มลงมาต่ำแต่ว่าบาดนี้เออ
ว้าย
แม่งเอ้ย น้ำลาย
หนูจ๋า ตึงตึง
อยากยืน
ตึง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 
ว่าจะยืนแล้วจะเต้นนั่นแหล้ว
ตึงตึงตึง ยืนไว้ดอกนักหัวหัวสักเด้อ หัวใหญ่หลายนั่น ดึงดึงอะดึงดึงเด้ออะดึงดึงเด้อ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  ไหนคะ
อะเอ เอ้า เอ้า เอ้า
ถึงบ้านแล้วค่ะรายงานตัวค่ะนาริตาฮอดยโสธรละจ้า โอเคนะคะ โอเคนะคะ